เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับพ่อแต้มสวัสดีครับผม
เอามาเอาพุ่นบ่
ครับสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง
ตาม ลาวพัฒนา
พี่น้อง FC สงสัยหน้าเห็นแต่ลายขางไรหน้าก็เลยเห็นหน้าเนี่ย <laughs> ไปเบิ่ง
เออ เป็นตัวจังไดติ
<laughs> เห็นตัวเป็นๆได้ไหม <laughs> หาแนวทางได้พี่น้องครับ
หลวงปู่สมหวัง
สำหรับเรางวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็ใส่เข้ามาออกตัวเก้าครับพี่น้องเอางวดนี้ครับจะพาไปตามแนวทางของปู่สมหวังครับผมครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับผมครับตามกันต่องวดนี้อ่ะไปเบิ่งกันเลยครับผม
ครับชัดเจนบ่พี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สมหวังเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูด9กับ3 เด่นที่9นะครับ ครับมาเบิ่งปูจับคู่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวเรียกวินชุดวิน 0 1 3 4 8 9นะครับ 0814 19 34 89 93ครับปูเน้นที่93ตัวเดียวพี่น้อง493 439 943ครับ934 349 ครับ ซับ6ประตูพี่น้อง นี่คือตัวเน้นนะพี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ ครับมือนี้นะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 27 มีนาคม 2567ลาวพัฒนาปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งโลด9กับ3เน้นที่9นะครับ ครับชุดวิ่งก็มี0 1 3 4 8 9ได้พี่น้องเด้อ ครับแต่ปูจับคู่มี0 8 1 4 1 9 3 4 8 9 9 3เน้น93นะครับเนาะ ครับส่วนตัวนี้ก็จับวิ่งกัน6ประตู ตัวเน้นคือ493นะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับตัวที่ปูบนเน้นให้เฮามาเข้าก็เอา นะครับ เอาพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพอเตรียมมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พอเตรียมข้ออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้อปู FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะ ครับมาเบิ่งครับผมตัวเลขแนวทางครับของปู่สมหวังครับผม นี่ได้พี่น้องปรับมุมกล้องให้กันนะ ครับผม ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม กับแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาปู่สมหวังครับผม ครับ ตามกันต่อครับพี่น้อง ครับ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเลยพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ แนวทางครับผม ครับ แต่ละสำนักสำนักครับ ถ้าพี่น้องครับเบิ่งคลิปนะครับเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบ พี่น้องจะครับเห็นตัวเลขที่เตะตาครับพี่น้องครับ ที่เบิ่งแล้วเด่นกว่าหมู่ครับผม ก็คือ 34 ครับพี่น้องครับ มีสองสำนักแล้วเด้พี่น้องครับ ลองเบิ่งทุกๆสำนักเนาะครับเนาะ หลายๆอาจารย์ หลายๆครูบาครับผม บางครั้งตัวชนก็บ่มา บางครั้งตัวชนก็มานะครับเนาะ ครับ เป็นแค่ข้อสังเกตครับผม ครับ สำหรับแนวทางครับผม กะฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม มักชอบคลิปนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ กดติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะ ครับ บ่อยากให้พี่น้องครับผมพลาดคลิปแนวทางครับผม ลาวพัฒนา บ่ว่าจะเป็นอาจารย์ใดสำนักใด อยากให้พี่น้องครับได้เบิ่งได้ติดตามกันครับผม ครับ พี่น้องจะได้เห็นครับตัวเด่นๆกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนจากกันขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงครับผม ปังๆกันเด้อพี่น้องครับ ขอกราบขอบพระคุณพ่อแต้มนะครับเนาะ แล้วก็ผู้ครับผม เจ้าของแนวทางครับผม ปู่สมหวังครับผม ครับ ขอให้ปังๆเด้อปู่เด้อครับ งวดนี้พี่น้อง FC จะได้โชคได้หมานกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับผม